ขบวนการขอทาน ฟังมาบ่อยๆว่ามีขบวนการขอทาน เช้าเอาขอทานมาปล่อยไว้ เย็นมารับกลับ บ้างก็เป็นขอทานปลอมก็มี ขอทานรับจ้างก็มี ขอแล้วได้เงินมากมายจริงๆ ดังนั้นเมื่อพบขอทานจึงไม่อยากให้ แต่ก็มีคำถามในใจว่า เอ๊ะ เหมือนพบคนลำบากแล้วไม่ช่วยหรือเปล่า จะเป็นบาปกรรมติดตัวเราไปหรือไม่ แต่เวลาพบคนลำบาก ก็จะช่วยตลอด ยกเว้นขอทานเท่านั้นที่ไม่ได้ให้ เรื่องบาปกรรมติดตัวนั้นคิดว่าไม่มี การให้เงินแก่ขอทาน ถ้าถูกขอทานที่แท้จริง คือเขาลำบากจริงๆ ไม่ใช่แผนหลอกลวง ก็จะได้บุญไม่ใช่น้อย เพราะเป็นการช่วยคนตกยาก ถ้าเขาถูกบังคับให้มาขอทาน ก็อยู่ในพวกตกยากอยู่นั่นเอง เพราะถ้าเขาไม่ตกยาก ใครก็บังคับเขาไม่ได้ บาปจะไปตกอยู่แก่ผู้ที่หาประโยชน์จากขอทาน ขอให้เราสบายใจทั้งสองด้าน คือด้านให้และด้านไม่ให้ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เทน้ำล้างภาชนะลงในดิน ด้วยหวังว่าสัตว์ที่อยู่ในดิน จะได้กินเศษอาหารเล็กน้อย ก็ยังเป็นบุญ ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่คน